บอกเคล็ดลับแกงหน่อหวายพี่น้อง แกงหน่อหวายบ่ให้ขมเฮ็ดง่ายๆพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันพี่น้องมื้อนี้ได้แกงหน่อหวายพี่น้อง แกงหน่อหวายใส่เห็ดเผาะเด้อ ถิ่มหนังใส่น้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย ไปตลาดพี่น้องได้หน่อหวายมาพี่น้องนี่ หน่อหวายงามๆเลย หน่อหวายอ่อนๆพี่น้อง ลำบักใหญ่โอ้ยสมบูรณ์ดีขนาดเลย นี่นะหน่อบักใหญ่ หวายปอกแล้วก็ต้องมาแช่น้ำพี่น้อง คันบ่แช่น้ำมันก็ออกดำเห็นบ่นี่พี่น้อง แช่แช่ไว้ก่อนนี่ แช่น้ำ นี่พี่น้อง แช่แล้วมันก็สิบ่ดำพี่น้อง ต้มน้ำพี่น้องใส่เกลือลงไป เอาบัดเนี่ยก็สิเอาไปต้มก่อนพี่น้อง เห็นบ่ขาวจั๊วะ น้ำนี่ก็เดือดแล้วใส่ลงไปเลย อ่าบาดเนี้ย เกล็ดน้ำพี่น้องน้ำแดงเลยล่ะ อ่า เอาลวกน้ำร้อนก่อนเด้อเพื่อลดความขมพี่น้อง หน่อหวายลวกน้ำร้อนเอาไว้แล้วพี่น้องต่อไปก็สิแกงบัดเนี่ย เติมน้ำยานางใส่เลย พริกกับหอมแดงตำไว้พี่น้อง ใส่ลงไป ตะไคร้ใส่ลงไปเลย เติมน้ำปลาร้าลงใส่พี่น้องแนวมันนัว เอาละบาดเนี่ย รสใส่ลงไปเลย นี่รสดีใส่ลงไป บ่มีเห็ดกระด้างพี่น้องใส่มันเห็ดเผาะนี่ล่ะ กะสิแกงหน่อหวายใส่ เห็ดเผาะพี่น้อง ใส่ผักกระเจี๊ยบลงไปพี่น้อง ตู้กับชะอมใส่ลงไปเลย โอ้ยแม่นหอมมันเนี่ยพี่น้องเอ้ย แกงหน่อหวาย ใส่เห็ดเผาะโอ้ยเนี่ยมันถือกันพูดเลี้ยว แกงหน่อหวายพี่น้อง มื้อนี้ได้แกงหน่อหวายเด้อ แกงหน่อหวายใส่เห็ดเผาะพี่น้อง นี่ เห็ดเผาะพี่น้องของแท้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้แกงหน่อหวายพี่น้อง แกงหน่อหวายใส่เห็ดเผาะเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย มามาเนี่ยกินข้าวพี่น้องนี่ โอ้ยแกงหน่อหวายพี่น้อง ใส่เห็ดเผาะนำพร้อม มาเด้อกินข้าวพี่น้อง นี่โอ้ย แกงหน่อหวายพี่น้อง ใส่เห็ดเผาะโอ้ยเออจะอวดอีกเทื่อนึงก่อน โอ้ยหน่อหวาย อืม หวานพี่น้องเอ้ย แกงสูตรนี่หวานพี่น้อง